เลยนะคะฝากไว้สำหรับ Wuttisak คลีนิคเพราะความสวยรอไม่ได้รอบนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันในรอบหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
อีกทีนึงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตรงไหนครับ ครับ สวัสดีครับ ได้
แล้ว
อ๋อ ได้ครับ
อันไหน จำไม่ได้ โอ้ย เจ็บ
เซลวันเกิดเหรอครับของใคร อืม
พี่นะ
ครับ
ให้น้องเขาหน่อยอะค่ะน้องเขาจะเข้ามหาลัย
อ๋อ คือสอบได้แล้ว
เซ็น ยังค่ะน้องบอกว่าอยากมาหาพี่นัทมากแต่ว่ามาไม่ได้อะ อยากให้พี่นัทเขียนให้กำลังใจ
อ๋อ
แต้ว น้องจ้า เฮ้ยไม่ใช่แต้วแต้วแต้ว
ขอให้
แต้ว ตรงนี้
ได้เลยค่ะ
หนูใช่ไหม ไม่หนูถ่ายรายงานสดใช่ไหม เออไม่นี่มา เดี๋ยวหนูบังพี่ปุ๋ยว่าไง
ครับ
นัดค่ะลูก
ครับ
อันนี้ทำตัวเล็ก เดี๋ยวเจอกันนะคะว่าส่งยังไง มันมืดนะลูกมันไม่ค่อยสวยหรอก
ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ อ๋อขอบคุณครับ
ได้ไหม
ขอบคุณครับ ได้ครับ ครับ อ๋อเก็บไว้เลยครับ
แป๊บนึงค่ะเพราะว่ามาไม่ทันอยู่แล้ว
แหมจะดีเหรอ เก็บไว้เลยครับไม่เป็นไร จริงๆเหรอครับ แหมเก่งใจ ครับโอเคครับ ถ่ายไป10 รูปเลยก็ได้ครับ
มาแล้วแจงมาแล้วมาแล้ว
หมดหรือยัง ครับ
นี่ไงตรงนี้ยืนตรงนี้ได้
อะไรอะครับ อ๋อฮะ อ๋อได้ครับ
นะครับ
เนี่ยจะไปแล้วครับหมดแล้วเนาะของ
ยังค่ะยังไม่หมด
อ๋อ ครับ
น้องไม่เขายังไม่ได้ถ่าย เอานี่มาถ่าย
อ๋อครับใส่ข้างหลัง ได้ครับ
วันจันทร์มาออฟฟิศแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะได้ แต่ว่าเดี๋ยวนะคือกล้องมันซูม ต้องยืนไกล ต้องยืนไกลเหรอใช่ใช่คือ
ขอบคุณครับ
คือกล้องมันไม่ดีกล้องมันต้องใกล้
ครับครับ
กล้องไหน
ครับ ครับ ทุกคนครับรถออก
ระวังรถระวัง
ระวังรถครับระวังรถครับ โอเค bye bye ครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
บ๊ายบายครับ
เนอะ
บ๊ายบาย
ขับรถดีๆลูก
ครับ
จะไป
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ใครบอกผมดีออกซ้ายหรือขวา
ซ้าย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  ออกซ้าย
สวัสดีครับ
ระวังสะพานดีๆนะตอนกลับรถอะ กลับไม่ถูกไม่งั้นไปกลับซ้ายแล้วเลี้ยวลงไปเลยลูกบ๊ายบาย
อะไรอะ อะไรเหรอ วันหน้าวันหน้าก็ได้
ไป